สวัสดีครับ อาจารย์สราญจาก aims นะครับ วันนี้ก็ขอมาสัมภาษณ์น้องคนเก่งที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับ น้อง Minn นะครับ ตอนนี้สอบติดสาธิตปทุมวัน EP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้น้อง Minn ลองแนะนำตัวนิดนึงนะครับ เชิญครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษณะชาวรัญยู ชื่อเล่นชื่อ Minn นะครับ
ตอนนี้น้อง Minn อยู่ที่สาธิตปทุมวันม.1 เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ทำไมน้อง Minn ถึงเลือกมาเรียนพิเศษกับอาจารย์ที่ aims ครับ
ก็คือพี่ของผมเขามีเพื่อนแล้วเขาสอบติดสาธิตปทุมวันแล้วเขามาเรียน aims เพื่อติวเข้าไปครับ
ว้าวนะครับ แล้วก็ที่เราทราบดีนะครับคุณแม่มีส่วนผลักดันอย่างมาก มาช่วยดูตารางมาเลือกโรงเรียนให้เสร็จเลยนะครับ ทีนี้อยากจะให้น้อง Minn ลองแชร์ประสบการณ์ตอนที่เรียนกับอาจารย์ที่ aims ว่าอาจารย์ดุมากไหมและได้ trick อะไรจาก aims จากอาจารย์ไปบ้างเชิญนะครับ
ก็อาจารย์ก็ไม่ได้ดุมากครับ ก็อาจารย์ก็สอนไปเรื่อยๆ แล้วก็อาจารย์สอนอย่างละเอียดครับ แล้วก็ผลทริคที่ได้ก็จะมีหลายๆ part นะครับ ทั้ง reading vocab grammar error ทุกอย่างก็ได้มาจาก aims ครับ
ก็อยากจะบอกว่าน้องตั้งใจมากเลยนะครับ ตอนที่มาเรียนเนี่ยนะครับ ไม่ค่อยคุยเลยนะครับ น่ารักมากภาพนั้นยังประทับใจอยู่เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนที่ไปทำข้อสอบเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าข้อสอบจะมีทั้ง part listening ใช่ไหมครับลูก reading แล้วก็ grammar นะครับ ประมาณนี้หลักๆนะครับน้อง Minn คิดว่า part ไหนค่อนข้างหนักใจน้อง Minn มากที่สุด และเทคนิคการทำข้อสอบอื่นๆเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างครับลูก
ในตอนแรกผมกลัว part reading ครับ เพราะว่าเขาจะสามารถนำแบบว่าหลายๆเรื่องมาให้เราเป็น passage ยาวๆ ให้เราตอบคำถามเยอะๆ แต่ว่าที่ AIMS ก็จะช่วยมีโจทย์ reading มากมายให้ผมได้ลองทำข้อสอบไปก่อน
แล้ว part อื่นๆเนี่ยไม่หนักใจเท่า reading ใช่ไหมครับ เพราะว่า reading มีทั้งเรื่องของศัพท์แล้วก็ในเรื่องของการที่ว่าต้องตอบคำถามให้ถูกใช่ไหมครับ เอ๊ะการตัด choice ที่เราได้สอนกันเนี่ยได้ช่วยผลในการสอบไหมครับ
ช่วยครับ
อ๋อชอบทางลัดนะครับ หลังจากเรียนที่ aims แล้วเนี่ยน้อง Minn รู้สึกยังไงบ้างครับ ช่วงที่ก่อนมาถึงแล้วเมื่อมาถึงเนี่ยพอเรียนไปน้อง Minn รู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับในการไปทำข้อสอบจริงครับ
รู้สึกคะแนนที่น้อง Minn ได้ในการสอบครั้งนี้ที่สาธิตปทุมวันเนี่ยนะครับ ประมาณเท่าไหร่ครับภาษาอังกฤษ
84 ครับ
แต่ได้ยินมาว่าติดตั้งหลายที่นี่ครับที่ไหนบ้างครับ
ที่ติดที่ปทุมวันมีสามเสน EP แล้วก็ที่ประสานมิตรครับ
โอ้โหแล้วน้อง Minn อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆรุ่นน้องที่จะเดินทางเส้นเดียวกับน้อง Minn นะครับในเรื่องการเข้าสอบ EP พวกนี้บ้างครับเชิญเลยครับผม
ก็ตั้งใจอ่านเยอะๆ แล้วก็จำอ่านทบทวนให้มันจำพวกแกรมมาให้แม่น แล้วก็จำศัพท์เยอะๆ แล้วก็ลองทำโจทย์เยอะๆครับ
โอเคนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่ามีประโยชน์มากสำหรับส่วนตัวของผมแล้ว ผมอยากฝากอีกประเด็นหนึ่งนะครับว่า Family สำคัญมาก คุณแม่มาที่นี่นะครับ มาสอบถามมาคุยกับผมมาคุยกับคุณครูของเรา แล้วก็ทำการเรียกว่าเลือกเวลาดูแลทั้งหมดให้กับน้อง Minn นะครับ ซึ่งหลายเคสที่ผ่านมาในชีวิตที่สอนอยู่ที่ aims 20 ปีเศษแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกว่า Family สำคัญนะครับ ความสำเร็จของน้อง Minn หรือของลูกศิษย์เนี่ยฐานะติวเตอร์เราแชร์รอยยิ้มครั้งนี้ได้แค่ 1 ใน 3 ส่วนนะครับ อีกส่วนจะเป็นความตั้งใจของน้องนะครับ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือครอบครัวนะครับ รวมถึงเรื่องว่าผมต้องขอใช้คำว่าบุญวาสนาด้วยนะครับ หลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จ 3 ส่วนเนี่ยนะครับ เราพยายามทำให้ออกมาเป็น 1 ก้อนที่ประสบความสำเร็จนะครับ และในวันนี้ในฐานะของ ผมและก็ AIMS นะครับขอขอบคุณน้อง Minn มากนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เรียนได้สมหวังทุกอย่างนะครับ แล้วก็ขอบคุณไปทางผู้ปกครองของน้อง Minn ด้วยนะครับ ที่ให้ความใส่ใจดูแลน้อง Minn ลูกศิษย์ของ AIMS อย่างดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ